สวัสดีครับซุมือกับพ้อกับรายการภาษาไทยถิ่นอีสาน ซึ่งผมธีระพงษ์ โสดาศรี อดีตอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์สิมาเว้ามานำเสนอภาษาไทยถิ่นอีสานให้ท่านได้ฟังกันครับ มื้อนี้เสนอคำว่า จุจะฮะแล่น ลองว่าดูครับ จุจะฮะแล่น คำว่าจุจะฮะแล่นนี่ครับเป็นคำวิเศษหมายถึงกระทันหัน รีบร้อน จวนตัว สิว่าจุจาหาแลนก็ได้คือกันครับ จังเป็นต้นว่าเนี่ยครับการเฮ็ดบุญเฮ็ดทานของบ้านเฮาเนี่ยครับก็ต้องมีการวางแผนล่วงหน้าแห่งบุญกฐินเนี่ยนะครับเป็นบุญใหญ่ประจำปีฉะนั้นสิต้องมีการจองกฐินมีการเฮ็ดซองกฐินบอกญาติพี่น้องให้มาเฮ็ดบุญกฐินสามัคคีกันเด้อนะครับฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการเฮ็ดบุญของคนไทยเฮาโดยปกติทั่วไปครับสิต้องบอกกล่าวกันล่วงหน้าแต่ถ้าหากว่าเวลามันสั้นเวลามันจำกัดหรือฮู้อย่างกระทันหันอ่าจังเป็นตัวเฮ็ดบุญกฐินแบบจุจะฮะแล่นเนี่ยครับก็คือทำบุญกฐินอย่างรีบร้อนจวนตัวเนี่ยครับก็มีและก็เป็นไปได้คือกันครับสรุป คำว่าจุจะฮะแล่นหรือจุจ๋าหาแลน เป็นคำวิเศษแปลว่ากระทันหัน รีบร้อนหรือว่าจวนตัวครับ พ้อกันไหมกับรายการภาษาไทยถิ่นอีสานและผมธีระพงษ์ โสดาศรีในมือต่อไป สำหรับมือนี้ สำบายดีครับ